ในคลิปนี้นะครับก็จะมาใช้งานตัวซอฟต์แวร์ทางค่าย พี ที ซี กันนะครับ นั่นก็คือตัว PTC CREO นะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนงานตัวชิ้นนี้กันเนาะ ก็ตัว Creo นะครับมีของ Student ให้นักศึกษาใช้งานด้วยนะครับ ก็การเขียนงานต่างๆของนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาใช้งานกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะครับ อันนี้ปิดไป ก็เป็นการสร้าง ขึ้นมาใหม่นะครับ เราจะเขียน Sketch จะเขียน Part นะครับทำ Assembly Manufacturing นะครับงาน แคม นะครับในนี้ แล้วก็ Drawing นะครับ เขียน Part งาน Sheet Metal มีให้ครบนะครับ แล้วก็ เราก็ ตั้งชื่อไฟล์ของเรา นะครับ ปึ๊บ นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการเลือกระนาบละว่าเราจะเขียนนะครับ สเก็ตที่ระนาบไหนนะครับ อย่างเช่นผมต้องการ ที่ top นะครับอันนี้เราจะเขียนตัวชิ้นงานตัวนี้นะครับ ก็มีตัว dimension นะครับ ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมบอกว่าผมต้องการที่จะเลือกระนาบนี้นะครับ เลือกมาที่สเก็ตเลย คือเขาจะมี dialog box นะครับ ปรากฏขึ้นมาให้อยู่ที่ปลายเมาส์นะครับทำให้การทำงานนี้ง่ายนะครับในการเขียน เราก็คลิกเลือก สเก็ตเข้าไปนะครับ คลิกขวาค้างนะครับ เลือกคำสั่ง rectangle นะครับ คลิกลากขึ้นมานะครับ คลิกขวาค้างเลือกคำสั่ง smart dimension เอ่อ dimension นะครับ คลิก พอเราเลือกเสร็จนะครับ คลิกที่เส้น กดเป้าปุ่มกลาง ก็เป็นการ ให้ขนาดละนะครับ อันนี้ หนึ่งร้อย นะครับ คลิก คลิกเมาส์ปุ่มกลางหนึ่งทีนะครับ อันนี้ก็ จะอยู่ที่ สี่สิบห้า ผมก็ให้ไป สี่สิบห้า นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปผมจะทำการแพนตัวนี้นะครับ ดึงมาดึงมาอยู่บริเวณตรงกลางกดชิปค้างครับ เมาส์ปุ่มกลางลากมานะครับ ท่านั้นนะครับ กดเมาส์ปุ่มกลางก็เป็นการ rotate นะครับ เราสามารถที่จะซ่อนตัว ระนาบตรงนี้ได้นะครับ ซึ่ง ก่อนที่เราจะไปใช้งานอื่นให้ดูตรงนี้เราเพิ่งใช้คำสั่ง dimension เขา active อยู่นะครับ ก็กดปุ่ม escape เป็นการยกเลิก เราสามารถที่จะเลือกว่าเลือกอันบนนะครับ แล้วก็กด shift เลือกทั้งหมดคลิกขวาอ่านะครับ เลือก hide นะครับ ก็เป็นการซ่อนละนะครับ หรือจะซ่อนจากง่ายๆไวๆนะครับ จากตรงนี้เลย นี่ตรงนี้ครับ จากตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็มาออกจากคำสั่งนะครับ เราสามารถคลิกจากตรงนี้ หรือคลิกขวาค้างเลือกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ง่ายๆ แล้วก็มาที่คำสั่ง extrude ครับ อ่าดึงขึ้นไปกด shift ลดอ่า move มานะครับ ลากลงมานะครับ ส่วนสูง ก็ประมาณ ยี่สิบ นะครับ จากนั้นกดโอเค ถัดมานะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนฝั่งนี้นะครับ ตัวชิ้นชิ้นฝั่งนี้ ก็หมุนวิวนะครับเมาส์ปุ่มกลางนะครับกดค้างแล้วก็ rotate คลิกที่ผิวนะครับที่ต้องการสเก็ตเลือกคำสั่งสเก็ตจากตรงนี้ นะครับ แล้วก็ กด shift move มานิดนึง คลิกค้างเลือกคำสั่ง line นะครับ เลือกให้มา snap ตรงนี้ปุ๊บ ลากมาต้องการเส้นโค้งละคลิกค้างเลือกคำสั่ง arc นะครับคลิก มาตรงนี้ปุ๊บ คลิกค้าง คลิกขวาค้างเลือกคำสั่ง line นะครับเลือกลงมานะครับปุ๊บแล้วก็มาเลือกมาต่อตรงนี้นะครับ จากนั้นกด escape นะครับปุ่ม escape เป็นการยกเลิกไปนะครับทีนี้ผมต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์นะครับก็ใส่ constraint ให้กับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเลือกเป็นแบบ tangent นะครับตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้ครับอันนี้เขาก็ tangent กันละนะครับจากนั้นให้ขนาด dimension ครับเราสามารถคลิกคำสั่ง dimension ตรงนี้หรือคลิกขวาค้าง เลือกคำสั่ง smart dimension ตรงนี้นะครับ ส่วนสูงตรงนี้ สิบเก้า สิบเก้า ก็สูงคือ สามสิบแปด นะครับความหนาตัวนี้ สิบ นะครับ ก็ตามนี้เลยเนี่ยนะครับ ก็จากขอบนี้มาถึงตรงนี้ นะครับคลิก เมาส์ปุ่มกลางหนึ่งทีนะครับคลิกสองจุดนะครับก็สามสิบแปด กด enter นะครับ ตัวนี้เป็น อาร์ สิบเก้า คลิกนะครับที่เส้นคลิกเมาส์ปุ่มกลางนะครับเป็น สิบเก้า กด enter อันนี้ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ออกจากคำสั่งนะครับคลิกขวาค้างเลือกมาที่คำสั่ง ถูกต้องนะครับ <coughs> โอเคจากนั้นนะครับใช้คำสั่ง extrude นะครับ ทิศทางไหนที่เราจะ extrude มานะครับอันนี้สิบมิลนะครับเราก็คลิกเปลี่ยน ขนาดจากตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ ดับเบิลคลิก กด enter อันนี้ได้ละนะครับกดโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวสลับนะครับว่ากดโอเคตรงไหนบ้างนะครับถัดมานะครับเดี๋ยวเราจะทำตัว ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ ก็เราสามารถที่จะ ใช้คำสั่งสำเนาขอบได้นะครับ ก็ คลิกที่ผิวที่ต้องการสเก็ตเลือกไปที่คำสั่งสเก็ต จากนั้นนะครับ <coughs> คำสั่งนี้ครับ project คือการสำเนาเส้น กดคำสั่ง project นะครับเลือก Control ค้าง คลิกขอบนะครับคลิกเดี๋ยวนะคลิกขอบ นะครับ ขอบ นี่แล้วกดโอเค นะครับจากนั้นเราก็ปลดตัวนี้หน่อยนะครับคลิกไปที่ตัวตัว constraint ตัวนี้นะครับคลิกปุ๊บกด delete เราลบออกเพราะว่าเราจะดึงมาทางนี้ นะครับจากนั้นคลิกขวาค้างเลือกคำสั่ง line นะครับคลิกวาง ลากลงมานะครับแล้วก็ลากมาตรงนี้ อ่านะครับกด escape ตัวนี้ <coughs> ต้องการให้มีความสัมพันธ์แบบแนวตั้งก็นี่ไงตัว constraint นะครับตัวนี้เขาก็จะล็อกนะครับแนวตั้งเลยนะครับ อันนี้ก็จะล็อกล็อกให้หมดละ จากนั้นนะครับก็ทำการนะครับออกจากการสเก็ตคำสั่งสเก็ตก็ออก ออกมาปุ๊บใช้คำสั่ง extrude นะครับ ออกมาเท่าไหร่นะครับออกมาเท่าไหร่ก็ในที่นี้ทั้งหมด มัน สิบเก้า เนาะออกมาแล้วสิบนะครับวันนี้ก็ใส่เก้าไป จริงๆจะใส่ให้ให้เป็น ยี่สิบ เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ กดโอเค ถัดมานะครับ เราจะทำตัวสล็อตละนะครับ โดยปกติเนี่ยก็จะก็สามารถที่จะสร้างวงกลมสองวงนะครับใช้ใช้เส้นนะครับมาทำแต่ทีนี้ <coughs> เดี๋ยวผมจะทำอีกวิธีหนึ่ง ผมคลิกที่ผิวนะครับ ผิวนี้ เลือก Sketch นะครับ เลือกคำสั่ง line นะครับ คลิกขวาค้าง เลือกคำสั่ง line นะครับ เอาเมาส์มาชี้ที่ขอบนะครับวงกลม เขาจะสร้างจุด center นะครับขึ้นให้ ลากลงมานะครับ คลิกขวาค้าง เลือกคำสั่ง dimension ให้ขนาด อ่านะครับ คลิก เมาส์ปุ่มกลางนะครับผมว่าตัวนี้ สิบเก้า ทีนี้เราจะสร้างตัวสล็อตนะครับอย่างง่ายๆนะครับ ก็คือเรามาใช้คำสั่ง thicken ตัวนี้ เลือกเป็นแบบ loop เลือกเป็นแบบ circular จากนั้นเราก็มาคลิกที่เส้นเลยปั๊บ เขาจะถามเลยว่าต้องการความหนาเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้ <coughs> ความหนาจะเป็นอยู่ที่ สิบสาม เนาะคือเป็นสล็อตขนาด สิบสาม นะครับ ก็ใส่ไปเลย สิบสาม กดโอเค จากนั้นนะครับเขาดูจากลูกศรนะ ว่าให้ขยับออกมาตรงนี้จากเส้นนี้มานี่เท่าไหร่ เราก็แบ่งครึ่งเลยนะครับ หกจุดห้า กดโอเค อันนี้เป็นเป็นการทำแบบง่ายๆนะครับ กด close ไป เราก็จะได้แล้วนะครับ เส้นตรงกลางตัวนี้นะครับ เราคลิกปุ๊บเนี่ยเราเปลี่ยนจากเส้น center line เอ้ยจากเส้น line เนี่ยเป็นเส้น center line ตรงนี้เลยนะครับ ง่ายๆ จากนั้นนะครับ เราก็ออกจากสเก็ตนะครับ คลิกขวานะครับ คลิกถูกต้อง จากนั้นนะครับมาที่คำสั่ง extrude คำสั่งของ ตัวซอฟต์แวร์ PTC CREO นะครับ เป็นคำสั่งเดียวอยู่ในตัวนะครับ คือ extrude นะครับ ถ้าย้อนกลับไปก็เป็นการ cut นะครับ อยู่ที่เราจะตั้งค่าตรงนี้นะครับนี่ จะ add หรือจะ cut นี้ก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับจะสลับสลับตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้หมดนะครับ จากนั้นนะครับโอเค นะครับพอเรากดโอเคปุ๊บเนี่ยเราก็ได้งานตามนี้แหละ ฝั่งนี้ เราจะให้ R นะครับเป็น อาร์ สิบเก้า นะครับตัวนี้ ก็ใช้คำสั่ง round นะครับ คลิก นะครับคลิกตรงนี้จริงๆเราจะใส่ค่าตรงนี้นะครับเป็น radius นะครับคลิกนี้เป็น สิบเก้า นะครับสามารถจะคลิกนะครับ move move ตรงนี้ขยับได้เลยนะ นะครับแต่ตัวนี้บอกว่าใส่ สิบเก้า มาป้อนตรงนี้ก็ได้ นะครับจากนั้นเราก็กดโอเค ถัดมาเราจะตัดนะครับตัดตัดด้านล่างตัวนี้นะครับก็คลิก sketch คลิก ขวาค้างเลือกคำสั่งสร้างสี่เหลี่ยมเลือก มา เลือกคลิกขวาค้างคำสั่ง dimension นะครับส่วนสูงตัวนี้เท่าไหร่ก็หกก็ใส่คร่าวๆ ตัวนี้ เท่าไหร่ก็หกสิบ สามนะครับนี่ก็คลิกเมาส์ปุ่มกลางก็เป็นการยอมรับหนึ่งทีนะครับกดโอเค ก็เราจะตัดนะครับก็คำสั่งเหมือนเดิม extrude นะครับ ย้อนกลับไปนะครับไปฝั่งนู้น ซึ่งในรูปแบบนะครับ depth ตัวนี้เราเลือกได้นะเป็น up to next up to all นะครับ up to next นี่คือไปเจอผิวข้างหน้าผิวแรกเขาก็จะหยุดเลยแต่ to all นี่คือตัดทะลวงเลยนะครับ พอเราได้จากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยกดโอเค นะครับเราก็ได้ละนะครับ ถัดมาเจาะรูเจาะรูตัวนี้เจาะรูเรามาที่ hole นะครับ <coughs> การเจาะ hole ตัวนี้ ผมจะเจาะเป็นแบบ counter bore นะครับรูเจาะสิบนะครับ ก็จะคลิกที่ที่ ตัวนี้นะครับ shape ที่เราจะใช้นะครับอันนี้เรากำหนดได้นะว่า shape ไปที่เท่าไหร่นะครับในเอกสารตัวนี้เขาบอกว่า ตัวนี้ยี่สิบนะนะครับรูในสิบ ระยะห่างนี่คือน่าจะอยู่ตรงกลาง center เลย นะรูในสิบนะครับลึกลงไปหกนะครับอันนี้เราก็ ป้อนค่าตรงนี้เลยนะครับลึกลงไปหก อ่าอันนี้ ยี่สิบนะครับ ลึกอ่าส่วนส่วนความลึกตัวนี้นะครับเราเปลี่ยนเป็นแบบ through all นะครับแต่ทีนี้เราต้องการที่จะให้เขาอยู่ตรง center นี้ อ่าตรง center ของอ่าอยู่ในของ R เลยนะครับก็มาที่โมเดลนะครับมาเลือกสร้างแกนให้เขาก่อนนะครับคลิกตรงนี้มีแกนตรงนี้นะ นะครับกดโอเคปั๊บนี่เรามาที่แท็บของ hole ปั๊บนี่เขา ตัดให้ละนะครับอันนี้ ก็เสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับก็ ใส่สีหน่อยนะครับนี่นะครับในเรื่องของการปรับวิวนี่ นะครับก็คือการทำแบบนี้ตัวนี้ซ่อนนะครับเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับหรือจะซ่อนคลิก นะครับ ซ่อนไป นะครับอ้าวยังไม่ได้ซ่อน ซ่อนนะ คลิกซ่อนไปนี่ก็ได้แบบนี้นะครับอ่า view view มาที่ view นะครับเราจะเปลี่ยน appearance เราก็ใส่สีเลยนะครับกดอ่ากด control นะครับเลือกเลือก <coughs> นี่กด control นะครับไอตัวตัวข้างล่างนี้พอดีกดสองปุ่มนะครับมันก็เลยโชว์แบบนี้ ก็กด control นะครับเลือกเลือก เลือกมา อ่ะนะครับ ก็จะได้แบบนี้จากนั้นก็กดโอเคตรงนี้นะ อ่านะครับอันนี้เราก็ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาปรับวิวนะครับปั๊บนี่นะครับง่ายๆเลยนะครับในเรื่องของ การใช้งานนะครับตัว PTC CREO นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวซอฟต์แวร์ที่ ใช้งานได้ง่ายนะครับ ตัวหนึ่งก็เป็น high-end ตัวหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวพบกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะเดี๋ยวว่างๆก็จะมานั่งรีวิวนะครับเขียน เล่นๆกันนะครับสวัสดีครับ